กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงพืชผักแล้วก็พืชสวนที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราน่าจะไปนำเสนอโอกาสช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มผลผลิตให้เขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มไหนบ้างฮะพวกพืชผักพืชสวนผักผลไม้ต่าง
อืม ส่วนใหญ่ของผึ้งจะเน้นพวกสับปะรด
ๆครับ
แตง แล้วก็ยางพารา แล้วก็ป่ามะพร้าว
อ่า
พืชผักสวนครัวก็มีค่ะ แต่ว่าก็คือเราก็บอกว่าเขาใช้
ครับ
ใช้สูตร ถ้าเร่งต้นก็คือเร่งต้นเร่งดอกคือเร่งดอกมันจะมีสูตรของเขาอยู่ในแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าพืชผักอาจจะใช้ปุ๋ยปริมาณที่น้อยลง
อืม
อาจจะใช้ไม่เยอะเหมือน เหมือนสับปะรด เหมือนเหมือนพวกปาล์มยาง
ครับ
หรือว่า อ่า แตงโมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ เราเข้าได้ทุกกลุ่มเลยค่ะอาจารย์
ครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถนำเสนอได้บางทีพวกไม้ดอกก็ก็ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ดาวเรืองกล้วยไม้ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่พื้นที่ในจังหวัดของเราเนี่ย่
ใช ค่ะใช่
อะไรเป็นพืชหลักใช่ไหมฮะเราก็พยายามพูดคุยกับเขาทีนี้เวลาเราจะเตรียมตัวไปคุยกับเขาหลายคนบอก
ใช่ๆ อือฮึ
เนี่ยฉันก็ไม่ได้จบเกษตรฉันไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาไม่เคยทำอะไรมา
ไม่ได้จบเลยค่ะ <chuckles>
แล้วอยู่ดีๆจะไปเล่าเรื่องพวกนี้ใครเขาจะเชื่ออ่าคุณพึ่งช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าการเตรียมตัวเนี่ยเริ่มต้นยังไง
ค่ะ ตอนแรกผึ้งต้องดูก่อนว่า เอ่อ เราจะไปเสนอปุ๋ยสับปะรด ปุ๋ยแตงโม เราต้องมีข้อมูล
อืม
ว่าสับปะรดตัวไหนช่วยเขา
แรกๆเลยเราก็อาจจะต้องมาอบรมก่อนไหม
ใช่ค่ะเตรียมอามาเรียนก่อน
อ่ามาเรียนก่อนนะเรื่องเรื่องอย่างนี้มันคือต้องมาเตรียมความพร้อมแล้วก็
อาค่ะเรียนรู้ในเรื่องของ เรื่องปุ๋ยสูตรนี้ช่วยในเรื่องอะไร
แล้วก็ในในครั้งแรกของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ไปคนเดียว
ค่ะตอนแรกหนูก็ไปกับ upline ค่ะ
ใช่ไหม อาซึ่งเขาเชี่ยวชาญกว่าเราอาเรา
ใช่แล้วก็มีอาจารย์วิทยากรของบริษัท
ไปด้วยเนี่ยช่วงวันแรกเนี่ยเขาเรียกว่ามีพี่เลี้ยง
ไปด้วย อา ใช่ค่ะ
กว่าจะฉายเดี่ยวได้เนี่ยระยะหนึ่ง
ได้ ใช่แล้วว่าพอเราไปกับอาจารย์บ้าง
ครับ
แม่ทีมบ้าง ครั้ง สอง ครั้ง เราก็เริ่มรู้แล้วว่าปุ๋ยตัวไหนมันใช้ยังไง ก็ประสบการณ์ในการทำงานภาคสนาม
ครับ
แล้วก็จากที่เราไปเรียนรู้มา หรือไปเข้าคอร์สต่างๆที่เราเข้าไปมา
อืม
เราก็อาศัยจดจำที่เขาพูดตามคอร์ส หรือตามโรงแรมอินทรา
ครับ
ในเรื่องของห้องเกษตร
อืม
ในเรื่องของคอร์สของที่จัดอยู่นะคะอ่า
ครับ
เราก็เข้าไปเรียนรู้กับน้องเขา
ก็ดูเหมือนคุณสมบัติข้อแรกก็คือต้องอย่ากลัว
ใช่ค่ะอย่ากลัวต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ในเรื่องของเกษตร
เออต้องอย่ากลัว แล้วก็ หาความรู้เสร็จก็หาผู้พี่เลี้ยง
ผู้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าหาพี่เลี้ยงและจากนั้นก็ต้องคอยหมั่นศึกษา
อา
ว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องไปฉายเดี่ยวเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
อืมค่ะ
หลักๆเราต้องรู้เรื่องอะไรอะฮะรู้เรื่องตัวเลขสามตัว
ใช่ค่ะ
อ่าตัวหน้าตัวกลางตัวหลัง
ใช่ ๆอย่างตัว
อา
อย่างอันดับแรกเลยนะคะ ตัวจับใบนี่ช่วยในเรื่องอะไร อาเราก็บอกว่ามันเป็นช่วยในเรื่องของ
อา
มันเป็นตัวพระเอก ตัวแรกที่ต้องใส่คือ
อา ทำให้สารอาหารมันเข้าซึมเข้าใบได้เป็นอาหารทางใบได้เร็ว
ใช่ซึมเข้าเข้าไวใช่เป็นตัวนำพาปุ๋ยเข้าสู่
ครับ
พืชผลได้ไวเป็นสารจับใบที่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับปุ๋ย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นตัวที่ปรับสภาพน้ำด้วยนะคะ
ครับ
ตัวนี้ต้องใส่อันดับแรกนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าของของของตัวของเราเนี่ยใช้ปริมาณที่น้อยอย่างถ้าเป็นสับปะรด
อืม
หนึ่งพัน ลิตร เอ้ย หนึ่ง หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยเราใช้แค่ สองร้อย ซีซีต่อน้ำพันลิตร
ครับ
ประหยัดมากๆเลยค่ะอาจารย์นะคะ
อืม
ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวถ้าเป็นบำรุงต้นก็ใช้ สามสิบ สิบ สิบ
ครับ
คือช่วงในเรื่องของเขาบำรุงต้นรากนะคะ แล้วก็โบโลแคล
อืม
โบโลแคลนี่ช่วยในเรื่องขยายรากนะคะ ป้องกันการเกิดดอกร่วงดอกโรยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องให้พืชแข็งแรง
อืม
มาเป็นแคลเซียมโบรอนนะคะอาจารย์เหมือนคนเราอ่ะร่างกายต้องมีแคลเซียม
ครับ ครับ
พืชผลก็ต้องมีขาดไม่ได้นะคะต้องใช้ค่ะ
อืม ครับ ก็เป็นความรู้ที่ค่อยๆ
เป็นหลักการ
จับหลักได้หรือไปต่อได้เองนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เทคนิคการเจาะใจเกษตรกรคืออะไรครับ
อืม
เช่น มีอะไรไหมที่ไม่ควรพูดเป็นข้อห้าม หรือมีอะไรที่แบบ เออ พูดแล้วจะสร้างความประทับใจให้กับเกษตรกรได้
อืม ส่วนมากเขาก็จะกลัวในเรื่องของแพงนะคะกลัวผลิตผลเขาไม่ได้
อืม
ไม่ได้ผลดีใช้จริงดีจริงเหรออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อย่าง
ก็กลัวเสียหายอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ เราต้องให้ความมั่นใจกับเกษตรกรก่อนนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าไม่ต้องลองเยอะหรอก ครั้งแรกให้ลองชุดเล็กก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่อยๆค่อยๆเข้า แล้วก็หมั่นไปเยี่ยมหาเขา เมื่อเขาซื้อไปใช้แล้วอ่ะ หมั่นไปดูเขาใช้แล้วเป็นยังไงเข้าไปเดิน
ครับ
เข้าไปในสวน เข้าไปเยี่ยมชมในสวนเขาบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็คอยติดตามว่าเมื่อเขาซื้อสูตรนี้ไปแล้ว อีกกี่วันเขาควรจะฉีด ฉีดสูตรต่อไป แล้วก็คอยติดตามว่ากี่วันจะเปลี่ยนสูตร
ครับ
ต้องคอยดูเขาอะค่ะ
ครับ
คือเราเข้าไปนั่งในใจผู้บริโภคหรือเกษตรกรให้ได้ เราต้องเข้าไปคุกคีเขาก่อน
ครับ
อืม หมั่นไปเยี่ยมชม หมั่นไปหาค่ะ
ครับ
อืม
เราเองเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราสนุกด้วย เพราะว่าเราเรากำลังไป
สนุกค่ะ
ไป ไปช่วยเขาความสุขในการขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เกษตรมันอยู่ตรงไหน
ค่ะค่ะ อันดับแรกเลย ได้ ได้เข้าไปในกลุ่มผู้บริโภคที่เขาทำไร่ทำสวน แบบอีกบรรยากาศหนึ่งที่มีต้นไม้เขียวชอุ่ม
อา อา
อีกบรรยากาศที่มีความสุขสดชื่น แล้วก็รู้สึกแบบแจ่มใสเมื่อเข้ามาในไร่ในสวนนะคะ
อา
แล้วได้เห็นเกษตรกรเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าเขาชอบผลผลิตดี
อืม ครับ
เอ่อ รายได้ดี เราก็รู้สึกสุขใจแล้วก็ดีใจกับเขาเขาบอกว่าโอ้ยใช้ดีมากเลย
ครับ
เอ่อ จะตัดได้แล้วที่เขาพูดนะคะ
ครับ
จะ จะเก็บได้แล้วต้นยังเขียวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกเออประทับใจที่เขาชอบแล้วเขารู้สึกชมปุ๋ยเรา
อืม ครับ
รู้สึกเป็นปิติยินดีกับเขาด้วยอะค่ะ
ความสุขมันก็เหมือนอยู่ไป อยู่ในบรรยากาศที่ธรรมชาติอะ
อืม ใช่ แล้วเราก็ได้เข้าไป
นะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเข้าไปเก็บแตงโม
ครับ
เขาบอกเขาจะตัดวันนี้เพิ่งก็ติดตามตั้งแต่ปลูกยัน
ครับ
ยันฉีดเรื่อยๆเข้าไปหาเขาตลอด
อืม
จนเขาบอกว่าวันที่นี้จะ จะเก็บเกี่ยวแล้วนะ รู้สึกตื่นเต้นกับเขา อา
อยากรู้ทั้งหมดจะได้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าไปในไร่อะ ไปอยู่กับเขาเกือบ สอง ชั่วโมงนะคะเข้าไปดูเขาเก็บ
ครับ
ไปดูเขาแบกขึ้นรถ โอ้โฮ รถเข้ามาเข็นกัน แล้วก็ไปชั่งกัน เขาได้แล้วแบบภูมิใจกับเขาด้วยอะค่ะยินดีกับเขาด้วยอืม
ครับ ครับ เราเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์เกษตรหากลุ่มเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสามารถเชื่อมโยงให้เกษตรกรคนนั้นเนี่ยมาใช้สินค้าอื่นๆของกิฟฟารีนได้ไหม
โอ๊ยค่ะอาจารย์ อย่าง อย่าง อย่างเจ้า เอ่อ เจ้าของแตงเขาฉีด ปกติเขาต้องใช้ยาด้วยนะคะอาจจะต้อง
ครับ
ต้องเจอสารปนเปื้อนต่าง ๆ ที่เราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรบ้างที่เป็นตัวรักษาป้องกันแมลงของเขาอะ
อืม
ก็มีส่วน ผึ้งก็จะบอกให้เขาใช้ ให้เขากินอาหารเสริม ตัวอย่างตัวเชิง
อืม
เสริมไปที่ตัวปัญจภูตะ
ครับ
แล้วก็คลอโรฟิลล์ดีท็อกซ์ในเรื่องของสารพิษ
อืม
แล้วก็เก็บซีอี พวกเนี้ยค่ะ
ครับ
อ่า อย่างมีอาการปวดข้อปวดเข่าก็เสริมด้วยแคลเซียมน้ำมันปลานะคะ
ครับ
เราสามารถโยงใยได้ เพราะถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยดีแล้วอะ
อืม
อย่างอื่นสินค้าเขาตามมาแน่ๆ อย่างน้อยๆออกแดดต้องใช้กันแดดค่ะอาจารย์อืม
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
น้ำยาล้างจานผงซักฟอกเขาก็ต้องใช้
ครับ
เราสามารถพูดได้หมดเลยค่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่เราสามารถเปิดตลาดได้ทุกกลุ่ม
คือถ้าเขาชอบเอ่อปุ๋ยเราแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมั่นใจว่าตัวอื่นของกิฟฟารีนเนี่ยก็จะดีตามไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ผลิตผลดีมีตังค์แล้ว
ค่ะ
เขาก็อยากสุขภาพดี
ใช
สุข่ภาพเขาดีแล้วบางทีก็อยากสวยด้วยอยากหล่อด้วยอยากแข็งแรงด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ทีนี้ทั้งบ้านก็ใช้กันหมด แล้วแถมยังไปบอกเพื่อนมาใช้อีก อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ยอดขายของเฉพาะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเกษตรเป็นยังไงบ้างแต่ละเดือนคุณพึ่ง
ก็เยอะอยู่อะ เฉพาะเจ้านี้เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นน่ะค่ะ
ครับ
เฉพาะที่ตัดมาเนี่ยเขาก็ทะ ซื้อจนขึ้น Silver เป็น Silver นะคะก็ใช้
อืม
แล้วเขาก็บอกเพื่อนให้ซื้อใช้กับเขา
ครับ
อืม เยอะมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์
ครับเอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมได้เคล็ดลับดีๆนะครับในการนำเสนอและก็เจาะใจกลุ่มของเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ